เดิมอำเภอหัวไทรมีชื่อเรียกตามหลักฐานทางราชการว่าอำเภอพังไก เป็นอำเภอที่มีประชากรมากเป็นอันดับสาม รองจากอำเภอเบี้ยซัด อำเภอปากพนังในปัจจุบัน อำเภอพังไกตั้งอยู่ที่บ้านเขาพังไก หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลเขาพังไก สถานที่ตั้งอยู่ห่างจากโรงเรียนวัดบูรณาวาสไปทางทิศเหนือประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ติดกับเชิงเขาพังไก เมื่อ ร.ศ. หนึ่งร้อยสิบหก อำเภอมีบ้าน ห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังคาเรือน มีผู้ใหญ่บ้าน สองร้อยสี่สิบ คน มีกำนัน สิบแปด คน โดยมีนายกานต์ มหาดเล็ก ซึ่งเป็นบุตรพระดำรงเทวฤทธิ์ ก้อม เป็นนายอำเภอคนแรกและต่อไปได้รับมาพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหลวงประจันตุจุฑารักษ์
ต่อมา ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ สมัยหลวงอนุสรณ์สิทธิกรรม ขาว ณ นคร เป็นนายอำเภอได้ย้ายที่ตั้งที่ว่าการอำเภอมาอยู่ที่บ้านหัวไทร หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลหัวไทร เนื่องจากที่ว่าการอำเภอเดิมห่างไกลเส้นทางคมนาคม และได้มีการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นชื่ออำเภอหัวไทร เพื่อให้สอดคล้องกับชื่อบ้าน และได้ใช้ชื่อดังกล่าวมาจนกระทั่งปัจจุบัน ต่อมาเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก อำเภอหัวไทรได้ถูกลดฐานะลงเป็นกิ่งอำเภอ ขึ้นตรงต่ออำเภอปากพนัง มีแต่ปลัดอำเภอหัวหน้ากิ่งเป็นผู้รักษาการจนมาถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอขึ้นอีกครั้ง ซึ่งตรงกับสมัยนายนาค ศรีวิสุทธิ์ เป็นนายอำเภอด้วยมีข้อจำกัด เนื่องจากบริเวณพื้นที่ว่าการอำเภอแคบและไม่สามารถสร้างสถานที่ราชการเพิ่มเติมออกไปได้ จึงได้มีการพิจารณาย้ายที่ตั้งที่ว่าการอำเภอหัวไทรไปอยู่ที่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลหัวไทร เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปัจจุบัน และขณะนี้อำเภอหัวไทรเป็นอำเภอชั้นสอง
สิบแปด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบ โอนพื้นที่ตำบลทะเลน้อย ตำบลสะเคริยะ ตำบลหัวป่า ตำบลบ้านพร้าว และตำบลสำโรง จากอำเภอพังไกร อำเภอหัวไทรในปัจจุบัน จังหวัดนครศรีธรรมราช ไปขึ้นกับอำเภอปากปะ อำเภอทะเลน้อย จังหวัดพัทลุง วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันสี่ร้อยหกสิบ เปลี่ยนแปลงชื่ออำเภอพังไกร จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นอำเภอหัวไทร วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ โอนพื้นที่ตำบลคลองแดน จากอำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช ไปขึ้นกับกิ่งอำเภอระโนด อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา วันที่ สิบหก กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ยุบหัวไทรลง เป็นกิ่ง อำเภอหัวไทร และกำหนดให้ขึ้นปกครองกับอำเภอปากพนัง วันที่ สอง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ยกฐานะจากกิ่งอำเภอหัวไทร อำเภอปากพนัง และอำเภอหัวไทร ครอบคลุมพื้นที่ตำบลหัวไทร ตำบลนาสะตน ตำบลบางนบ ตำบลบ้านลาม ตำบลบ้านราม ตำบลบ้านพูด ตำบลท่าซ้อม ตำบลเขา ตำบลทรายขาว ตำบลเขาบางไก และตำบลแหลม วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ยุบตำบลบางพูด และโอนพื้นที่หมู่หนึ่งและถึงหมู่แปด ตำบลบางพูดที่ถูกยุบไปขึ้นกับตำบลท่าซ้อม วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตั้งตำบลนาสะตน แยกออกจากตำบลท่าสอม และตำบลหัวไทร ตั้งตำบลบ้านราม แยกออกจากตำบลทรายขาว ตำบลบ้าน ตำบลบางนบ แยกออกจากตำบลท่าซ้อม
วันที่ สามสิบ พฤษภา สองสี่เก้าเก้า จัดตั้งสุขาภิบาลหัวไทรในท้องที่บางส่วนของตำบลหัวไทร วันที่ ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าศูนย์เก้า เปลี่ยนแปลงเขตสุขาภิบาลหัวไทรเพื่อความสะดวกในการ การบริหารกิจกรรมและการ การทะนุบำรุงท้องถิ่น วันที่ เก้า ตุลา สองห้าสองสอง ตั้งตำบลควนชะลีแตกออกจากตำบลแหลม วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าสองสาม ตำบล ตั้งตำบลหลามแก้วแตกออกจากตำบลเขาบังไก ที่ สิบหก กันยายน สองห้าสองสาม ตั้งตำบลเกาะเพชรแตกออกจากตำบลนาสะตน วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภา สองห้าสี่สอง ลดฐานะจากสุขาภิบาลหัวไทร เป็น เป็นเทศบาลตำบลหัวไทร รวมผลของกฎหมาย วันที่ ยี่สิบห้า สองห้าห้า จัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเพชรขึ้นเป็นเทศบาลตำบลเกาะเพชร วันที่ เจ็ด กันยา สองห้าห้าห้า จัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลนาสะตนขึ้นเป็นเทศบาลตำบลนาสะตน
มีเหรอ เออ ไม่รู้เหรอ
ก็ไม่อยากเลยอ่ะ
ตุอาคันติมายะ อิติภะคะวา นะโมโพธิสัต
นี่นะคะก็เป็นหน้าประตูของเรานั่นเองร้อนจังเลยนี่ร้อนไม่มีด้วย